เราจบที่โลกปัจจุบันของประเทศไทยก่อนค่ะ เดี๋ยวเต้จะพาอาจารย์นะคะไปนอกประเทศค่ะ
อืม
ตอนนี้นะคะอาจารย์ที่ดูไบค่ะเขาเปิดตัว
ครับ
Museum of the Future ค่ะอาจารย์ อันนี้เขาเป็นพิพิธภัณฑ์ที่จะพาเดินทางสู่โลกอนาคตค่ะ และ โครงสร้างของเขานะคะอาจารย์ที่เต้ไปเห็นมาไม่ใช่ไปเห็นที่ประเทศดูไบนะคะ
ดูใน YouTube อีกทีหนึ่ง
ไปเห็น ในจอค่ะ
อ๋อครับผม
<laughs> ค่ะเขาถือเป็นแลนด์มาร์คของดูไบเลยนะคะอาจารย์เพราะว่าเขามีจุดเด่นคือลักษณะของตึกอันโดดเด่นนะคะสะดุดตาเป็นการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีขั้นสูงกับงานศิลปะ
ครับ
ค่ะทีนี้เต้อยากทราบค่ะอาจารย์ว่า museum เนี้ย เขาถือว่าเป็นนวัตกรรมไหมคะ
โหถามได้ดีครับ จริงๆมุมของ museum เนี้ยเป็นถ้าเราจะเห็นเนาะมันจะมีเหมือนอักขระที่เป็นภาษาอาหรับิกเต็มเลย
ค่ะ
อาจจะบอกได้ว่ามันเป็นการที่ แปลงแนวคิดในเชิงวัฒนธรรม อาจจะบวกกับวิสัยทัศน์ของคนที่พยายามที่จะสร้างมันว่าเอ้ย จริงๆแล้วสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราทำมาเนี่ย มันจะตีความออกให้เป็นรูปธรรมและจับต้องได้ยังไง
อืม
ถ้าเราจะมองว่ามันเป็นการออกแบบ ซึ่งส่วนใหญ่การออกแบบอะไรใหม่ๆนะครับมันก็เป็นพื้นฐานของการใช้
ค่ะ
creative design อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าพูดถึงนวัตกรรมเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องของการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่จะสร้างตรงนี้ขึ้นมา ก็อย่างที่เราเห็นเนาะเพราะว่าเรายังไม่เคยเห็นตึกทรงนี้ เพราะฉะนั้นกระบวนการที่เขาทำนะครับตัวโครงสร้างเนี่ยมันเป็นไฟเบอร์ผสมกับตัว stainless steel เพราะฉะนั้นวิธีการที่เขาสร้างเนี่ยเขาก็จะมีการเหมือนกับใช้ตัว
อืม
automation เนี่ยปริ้นแผ่นตรงนี้ออกมา แล้วค่อยๆที่จะประกอบ เพราะฉะนั้นในเชิงกระบวนการก่อสร้างก็
ค่ะ
บอกได้ว่ามันเป็นกระบวนการในเชิงนวัตกรรม
อื
ด้วยรูปทรงที่มันจะต้องมานั่งคำนวณนะครับ
ม ค่ะ
แล้วก็ถ้าเราพูดถึงมิติอื่นเนาะ ข้างในเองเนี่ยก็จะมีการใช้พวก immersive technology พวกนี้ก็จะมีพวก AR VR ผสมทำให้คนเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันมีปฏิสัมพันธ์กับตัวสิ่งที่เขาจัดแสดง
อื ม ค่ะ
มากยิ่งขึ้น แต่ว่าอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจก็คือแม้ว่าเขาจะใช้ตัวภาษาอาหรับิกที่ เหมือนติดอยู่ข้างนอกเนาะคราฟมันออกมาเป็นคำต่างๆ แต่ว่าข้างในเนี่ยเขาก็จะเน้นในเรื่องของตัว การทำวิจัยที่เกี่ยวข้องกับอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวอุตสาหกรรมอวกาศ ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Bio Engineering ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับ Health กับ Wellness
อื
เพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นการสะท้อนภาพที่ผสมผสาน
ม
ได้ค่อนข้างน่าสนใจ ว่าไอ้มุม traditional ที่เป็นอยู่เวลามันถูกตีความและถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นรูปธรรมเนี่ยมันแบบ
ค่ะ
มันมีมุมที่มันแปลกดีเนาะ
ค่ะ
แล้วก็การที่ทำมุมของความเป็นวัฒนธรรมผสมกับตัว museum แต่ไส้ข้างในยังสะท้อนให้เห็นว่าเราสนใจความเป็นอยู่ของคนกับงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับความอยู่ได้ในอนาคตเนี่ยมันก็น่าจะตรงกับชื่อ
อื ม
Museum of Future จริงๆ
โอ้โหเมื่อฟังว่าต่างประเทศเขามีแบบขนาดนี้แล้วค่ะแต่อยากทราบค่ะอาจารย์ว่าในประเทศไทยมีจุดไหนหรือว่าตรงไหนที่เราสามารถเอามาพูดถึงได้บ้างไหมคะ
ครับ จริงๆ เรื่องของตัว interactive technology ที่ถูกใช้ในพิพิธภัณฑ์เนี่ยครับก็มีหลายที่มีเยอะอยู่
ค่ะ
ถ้าเป็นเหมือนอย่างมิวเซียมสยาม ก็อยู่ใกล้ๆตรงสนามหลวงนะครับ ตรงนั้นก็จะมีการออกแบบพยายามที่จะส่งเสริมและการให้คนมีปฏิสัมพันธ์ที่จะเรียนรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัววัฒนธรรมเนาะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเน้นเทคโนโลยีในลักษณะเดียวกัน เพียงแต่ว่า
อืม
ตัวเนื้อหาหรือสิ่งที่อยากที่จะสื่อสารหรือให้เข้าใจเนี่ยก็อาจจะมีความแตกต่าง
ค่ะ
นอกจากนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้นอกสถานที่ที่เป็น museum โดยเฉพาะมันไปถูกสร้างอยู่ในพื้นที่ที่เป็นอาจจะเป็นตึกเก่าปรักหักพัง
อืม
เทคโนโลยีที่เป็นพวก immersive technology โดยเฉพาะพวกaugmented reality พวกนี้ก็ถูกใช้เยอะครับสมมติเราไปเที่ยวอยู่แล้วตึกมันพังเราก็หยิบกล้องขึ้นมาส่อง แล้วก็เขาก็จะจำลองภาพมาว่า ตรงนี้นะมันเคยเป็นโบสถ์เคยเป็นบ่อน้ำ
ค่ะ อื
แล้วก็จะมีการเล่าเรื่องให้ฟังว่าตรงนี้สถานที่นี้เคยเกิดอะไรขึ้น
ม จากอดีตมาอนาคตมาปัจจุบัน
ใช่จาก ปัจจุบันสามารถเรียนรู้อดีตได้เป็นอย่างดี
ค่ะ
ว่าอ๋อหน้าตามันเป็นอย่างนี้นี่เองอย่างเงี้ยครับแต่ว่าของ
อืม
Museum of Future เนี่ยเขาก็อาจจะเน้นในเรื่องของการที่ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้
ค่ะ
เพื่อจะไปต่อยอด ก็เป็นมุมอะครับหรือเป็นความตั้งใจมากกว่าว่าในแต่ละพื้นที่ที่อยากให้คนเรียนรู้เนี่ยอยากจะ ส่งเสริมให้เขากระตุกการเรียนรู้ในลักษณะไหนแต่เทคโนโลยีในมุมก็จะเป็นเรื่องของตัว
อื ม
interactive technology ซะเป็นส่วนใหญ่ครับ
ค่ะ